สนับสนุนข่าวโดย Night Wish Group และ Hungry Now แอปพลิเคชันบริการสั่งซื้ออาหารออนไลน์ที่สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการแล้ววันนี้ หลังจากที่รัฐบาลได้คลายล็อกเฟส สี่ ในวันที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา ให้มีการผ่อนผันให้ภัตตาคาร สวนอาหาร โรงแรม และร้านอาหาร เปิดได้ แต่ต้องปฏิบัติตามมาตรการการป้องกัน ตามที่กระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดไว้ รวมไปถึงต้องลงทะเบียนเข้าออก ผ่านแอปพลิเคชันไทยชนะด้วย ส่วนผับบาร์คาราโอเกะ และอาบอบนวด ยังคงไม่สามารถเปิดให้บริการได้ ล่าสุดเมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา วันที่ สิบหก มิถุนายน นายพรชัย สังเอียด ปลัดอำเภอบางละมุง ได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองพัทยา ออกประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับร้านอาหาร ที่มุ่งเน้นในการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นส่วนใหญ่ ในพื้นที่อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี โดยนายพรชัย สังเอียด ปลัดอำเภอบางละมุง เปิดเผยว่า ในวันนี้ได้ออกประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับร้านอาหาร หรือสปอร์ตคลับ ที่มุ่งเน้นไปในการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นส่วนใหญ่ ซึ่งยังไม่สามารถเปิดให้บริการได้ ซึ่งอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับผับและบาร์ ผู้ประกอบการส่วนใหญ่ยังไม่รู้ในข้อนี้ จึงได้ออกประชาสัมพันธ์ในวันนี้ และหากยังฝ่าฝืนอยู่ ก็จะทำการจับกุมดำเนินคดีทันที
ไม่งั้นงั้นก็เปิดลิฟต์ให้ให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบแค่นั้นเองจะได้จบ ไม่มีกุญแจ รับไม่ได้